บอสใหญ่ อริยะ ฉลองวันคล้ายวันเกิด ร่วมทำบุญถวายข้าวสารจำนวน 1,100 ถุง พร้อมน้ำดื่มจำนวน 1,100 แพ็คแด่ท่านพระครูแจ้ ที่ศาลาการเปรียญนิลเพ็ชร์ วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลี อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายสมชาย เลิศอริยานันท์ ประธานบริหารกลุ่มบริษัทอริยะอีควิปเม้นท์ จำกัด ฉลองวันคล้ายวันเกิด ร่วมทำบุญถวายข้าวสารจำนวน 1,100 ถุง พร้อมน้ำดื่มจำนวน 1,100 แพ็คแด่ท่านพระครูแจ้ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดของตนเอง นอกจากนี้ นายสมชาย เลิศอริยานันท์ ประธานบริหารกลุ่มบริษัทอริยะอีควิปเม้นท์ จำกัด พร้อมด้วยนายเลิศศักดิ์ เลิศอริยานันท์ กรรมการผู้จัดการบริษัทอริยะอีควิปเม้นท์ จำกัด กตตร สภ.บางพลี ตลอดจนพี่น้องและลูกหลานครอบครัวเลิศอริยานันท์ ยังได้ร่วมทำบุญในการก่อสร้างอาคารเรียนหลังที่ 19 ร่วมกับทางเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ซึ่งกำลังดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้มีการถวายเงินจำนวน 100,000 บาท เพื่อร่วมในการก่อสร้างอาคารเรียนให้แล้วเสร็จ ทั้งนี้ทางท่านเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ได้กล่าวว่าข้าวสารและน้ำดื่มที่ทางวัดได้รับในครั้งนี้ จะทำการส่งมอบต่อให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง เพื่อได้นำไปบริโภคในครัวเรือนเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้แก่เด็กนักเรียน และถือเป็นการส่งต่อบุญในโอกาสต่อไป
ตอนที่ลงอะเขาให้ลงตรงนี้เหรอ ฮะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน